ไม่รับสายมันก็จะไปอยู่ใน voicemail แล้วก็มาด้วยข้อความพร้อมกับข้อความด้วยนะคะ จะมี voicemail แล้วก็หรือว่าถ้าเรารับโทรศัพท์มันก็จะเป็นอัตโนมัติเนาะ2 ชั่วโมง delay 2 ชั่วโมง เด็กๆก็ได้นอน2 ชั่วโมง แม่อุ๊กก็เลยไม่ทันไลฟ์น้องแมวเนาะวันนี้เพราะว่าเรานอนดึกไงนอนตีไม่อยากพูดว่าตีอะไร <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ทันเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวนะ ใครมาเอ่ยพี่ I love you สวัสดีขอบคุณนะคะพี่ I love you ที่ US มีทั้งหิมะทั้งถล่มและไฟป่า ใช่ใช่แคลิฟอร์เนียมีไฟป่า เราก็ไม่รู้ว่ามันธรรมชาติหรือว่าอันนี้ด้วย เพราะปกติเวลา มันก็คงเป็นไฟป่าแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุอะเนาะบางทีอะพูดยากไม่พูดดีกว่า เพราะว่า มัน sensitive เนาะแต่ว่ามันที่แคลิฟอร์เนียที่รัฐนั้นอ่ะจะเป็นรัฐที่แบบเหมือนกับมันไม่ใช่แค่ไฟป่าอย่างเดียวนะ คนไร้บ้านก็เยอะด้วยนะที่นั่นนะคะก็คือแบบถึงเป็นรัฐที่เจริญมากๆ แต่ว่าคนไร้บ้านก็เยอะเนาะในโซนลอสแอนเจลิสแล้วก็แบบว่าblue state อ่ะมันรัฐที่แบบรัฐที่สีฟ้า <laughs> ไม่อยากพูดไม่อยากพูดจริง ๆ ก็อยากพูดแหละ แต่ว่าโอเคละไว้ในฐานะที่เข้าใจ ก็คือข้างมันที่นี่จะมีสีฟ้ากับสีแดงนะคะ รัฐที่เป็นสีฟ้ากับสีแดง ส่วนใหญ่สีฟ้าก็คือจะแบบเพื่อสันติภาพเพื่อนั่นเพื่อนี่อะไรเงี้ยเขาก็เลยใช้เงินเยอะเนาะนี่ดีดูภูมะหิมะ อันนี้ก็คือเขาก็จะต้องประมาณนี้ค่ะ เป็นภูเขาเลยนะลานจอดรถเนาะเขาก็คือมันยังไม่ละลายไงเขาก็ต้องไปกวาดไปกองเนาะเนี่ยนะคะภูเขาหิมะ <laughs> ภูเขาหิมะที่วอลมาร์ทถึงแล้ว จริง ๆ เด็กๆต้องกลับไปทำงานแล้วนะ So we just buy not a lot, okay guys? บ้านเราจะซื้อของเยอะด้วย
I need my phone for the list.
Yeah, take it.
Is that
We gonna go quick. We gonna go quick, guys.
We need
If I เดี๋ยวถ้าถึงชั่วโมงก็ลงละเดี๋ยวนะ ถึงเท่าไหร่ละอีกสัก8 นาทีหนึ่งเดี๋ยวก็ลงละค่ะ ผมชื่อพระไทยใช่ใช่ คุณ
We'll see if Celeste has a doll,
โอเคโอเค เขียนไม่ถูก ขอโทษขออภัยผมประแจไม่
and then you can get the equivalent of a doll.
ต้องโอเคเพราะผมชื่อพระไทย <laughs> ขอบคุณกำลังใจ จากคุณเขา
It might be sold out though.
กวางนะคะ
Mom said they've been sold out.
เขากวางบอกว่าตุกกี้เสริมกำลังใจให้นะ โอเค let's go guys quick เด็กๆเลยเวลานอนแล้วเนาะเดี๋ยวเราต้องรีบๆนะคะเฮ้ยลืมเอา So we only have two, right?
I
Is there more?
grabbed whatever was in the bag.
Celeste, you tired? นิชาเริ่มแย่แล้ว <laughs> นิชาเริ่มแย่แล้ว โอเคปะ let's go guys น้องเฟสไม่เอาไม่เอา ดัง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 โอม Did they do the middle flag because of president passing?
Yeah, because they passed
โอเคที่อเมริกาเนาะมีอดีตประธานาธิบดีจิมคาร์เตอร์เนาะเขาเสียนะคะ ก็เลยเขาก็ลดธงขึ้นเสาแบบนี้เนาะลดธงขึ้นเสา เห็นไหมเนาะที่วอลมาร์ทก็มีเพลงอีกแล้วอะแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงชั่วโมงก็จะลงเลยเนาะโอ้ยเสื้อผ้าจะเอาไปบริจาคก็ยังไม่ได้เอาไปบริจาค <laughs> อยู่ในรถตั้งนานแล้วเนาะ
Can you bring it?
You can keep it. You, Faith, you have a pocket. Look, Faith. Faith, you have a pocket. Put in your pocket.
You have to close the button too.
I don't think it's gonna.
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่รถเข็นแล้วก็มาใส่ในรถเลยเนาะ
Actually, pretty good.
โอเคขอบคุณเราไม่เห็นคอมเมนต์แล้วเนาะตะกี้คอมเมนต์มันค้างนะคะสุดท้ายคุณขี่ช้างบอกว่าผมชื่อพัทไทยครับเขียนก็ไม่ถูกเนาะแล้วก็ไม่เอาประแจนะคะ
Whoa,
ค้างอยู่ตรงนั้น เนาะ
guys, look at that.
โอ้โหน้อง <laughs> ลูกสาวหนาวมากๆเล่นเล่นน้ำแข็งดูภูเขาภูเขาน้ำแข็งนี่กลางที่